สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆ Good afternoon เนาะ มาทักมาทายกันหน่อย หลังจากแม่เพียรออกไปนะ ร่วมทำบุญ ประทายข้าวเปลือกแล้วก็บุญผ้าป่าที่รพสต.รพสต.โคกสง่า ตำบลดงบ่อทองใต้อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครเนาะ แล้วคนก็จะบอกว่าอ้าวเสียงมอเตอร์ไซค์ดังแท้เนาะ เดี๋ยวคนก็จะบอกว่าไปทำบุญที่ไหน ภายในจังหวัดนี้แหละนะสกลนครอำเภอ บ้านม่วงนะ ที่จริงตอนเช้านะแม่เพียรก็สองจิตสองใจจะไปทางไหนดีวะนะ เห็นป้าไทยบ้านขึ้นไลฟ์สดตั้งแต่6 โมงเช้า มาเด้อมาเด้อเพิ่นว่าเขาจะทำพิธีบวงสรวงแม่เพียร บึงมาเลยเพิ่นว่าบึงมาเลย แต่แม่เพียรก็ มีเชิญถูกเชิญไว้แล้วเนาะว่าให้ไปร่วม ทำบุญ ที่รพสต.ก็เลยบึงไปที่โคกหนองนาไม่ได้ แต่ว่าต้องไปตรงนี้มัน ถึงแม้ว่าจะไม่มียอดวิวแต่ว่าเราก็ต้องไปนะเพราะว่าชาวบ้านเขา ให้ ความหวังเนาะตั้งความหวังว่าจะต้องเจอเรา ในรอบหลายปี ในรอบหลายปีเราไม่ได้ออกไป เราไม่ได้ พบกับชาวบ้าน ไปก็สนุกสนานนะ ได้ทั้งบุญได้ทั้งเจอเพื่อน ได้ทั้งเจอเพื่อน ที่ไม่เห็นกันนานนะเพื่อนก็คือ เพื่อนร่วมงานแล้วก็ชาวบ้าน แล้วก็อสม. <coughs> ก็ถือว่าสุดยอดแหละเนาะได้พบได้เจอกัน เขาบอกว่าการพบนั้นเป็นสิ่งที่ดี แม่เพียรก็เลย ไปทางทิศตะวันตกก็ต้องอดไปทางทิศตะวันออกเนาะ ก็เห็นเขาทำพิธีนะแม่เพียรก็เปิดดู ทางโคกหนองนาจำปาดงก็เห็น แอดอนุวัฒน์เนาะแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์ต่างๆร่วมกับ สวัสดีค่ะคุณมาลี <laughs> สวัสดีนะคะ คุณอันมาลีพันทองเนาะ สวัสดีค่ะ อ๋อ แม่นก นาแกสวัสดีจ้า เป็นแนวใดสบายดีบ่เนาะ แม่นกตอนนี้อยู่กรุงเทพหรือว่าเตรียมตัวจะเดินทางกลับ ประเทศนอกเนาะประเทศนอก แม่เพียรจำไม่ได้ว่าประเทศอะไรนะแม่นกกำลังจะเดินทางไปเนาะ ยังไงก็ขอให้แม่นกเดินทางโดยปลอดภัยแล้วก็เจรจาเรื่องราวต่างๆเนาะ เห็นว่าจะต้องเอาทีม <coughs> ทนายไปด้วยยังไงก็ขอให้ ปลอดภัยเดือนหน้า เดือนหน้า กลางปีหน้าโอ้ค่ะ ถ้างั้นก็จะหลังที่แม่เพียรทำบุญหาน้องอุ้ม อ๋อมกราคม แม่เพียรจะทำบุญหาน้องอุ้มอ่ะ22 กุมภาพันธ์68เนาะ ทำบุญหาน้องอุ้ม เนาะทำบุญแจกข้าว ทำบุญอุทิศส่วนกุศล คุณทองหล่อสวัสดีค่ะ ช่วงนี้แม่เพียรก็ น้องๆทางรพสตเนาะทางสถานีอนามัย เขาทำบุญหาเงิน ทำรั้วเนาะทำประตูรั้วทำทางเข้าออกรพสตเนาะเราก็ออกไปช่วย <laughs> ได้เหรียญหลวงพ่อนะเหรียญหลวงพ่อทองปาน วัดภูตะคามที่ส่งดาวมา2 เหรียญเนาะ ก็บริจาคเข้าไป800 บาทเนาะ800 บาทแล้วก็บริจาคกับ พระที่มานะที่มาบิณฑบาต ปัจจัยข้าวสารอาหารแห้งที่ไปจะไปทำ บำรุงวัดเนาะที่ ฝั่งทางบ้านดุงเนาะบ้านโนนสิมมาอีก100เนาะก็เป็น900 <laughs> เสี่ยงดวงลอตเตอรี่ อ้าวมันยังเนาะ ทำไมอ่ะ ทำไมหมุนหมุนหมุนอ๋อเชื่อมแล้วเชื่อมแล้ว รถวิ่งผ่านนี่ทำให้จอหมุน <laughs> รถวิ่งผ่านบ้านจอหมุนเลยเนาะ เอามาสู่ปกติแล้วนะรถกระแทกแรงๆ เจอสายโทรศัพท์สายเน็ตบ่เนาะ คุณปราณีสวัสดีค่ะคุณทองหล่อสวัสดีค่ะ มาทักมาทายกันเมื่อกี้นี่ก็คุยกับแม่นกน้อยเนาะแม่นกน้อยนาแก่นะ ก็ เพื่อนก็ออกไปทำบุญเนาะตามที่น้องเขาเชิญมา ก็มาตามหาที่บ้านด้วยนะ แล้วก็เชิญมาทางโทรศัพท์นะ ทางโทรศัพท์ทางไลน์ด้วย ก็เลยออกไป ออกไปก็ดีนะ ไปเจอกับชาวบ้านที่มีบรรยากาศเดิมๆเนาะ สมัยเหมือนว่าเราทำงานปี 2627 เนาะ ที่เดินไปทำคลอดตามหมู่บ้านเนาะ ตามหลังคาเรือน ฉีดยาหลังคลอดลูกเนาะ เยี่ยมหลังคลอด เจอชาวบ้านชาวช่องเขาก็มาจับมาดูนะ โอ้ เห็นไหม คือพระอันพระ แม่นอยู่บ่นี่ แม่นอยู่บ่ เขาจะอยากจะเชื่อบ้างหรือไม่อยากจะเชื่อบ้าง ขาวขึ้น เพิ่นว่าขาวขึ้น อ้วนขึ้น แล้วก็แต่ก่อนมันจะผอมแล้วก็ดำเนาะ หวัดดีค่ะ น้องสุธิดาเนาะ เป็นอะไรมื้อเช้านี้ พาไปถวายผ้าป่า <laughs> ถวายต้นผ้าป่า <coughs> สร้างประตูเนาะ สร้างประตูออกของ รพ.สต. ของอนามัย แต่ก่อนอนามัยโคกสง่า ตำบลดงพะทองใต้ อำเภอบ้านม่วงเนี่ยมีทางเข้าทางเดียวนะ ไม่มีทางออกเนาะ ก็คือทางเข้ากับทางออกนี่เป็นรูเดียวกันนะ ตอนนี้เขาคนไข้ก็มาเยอะ ก็เลยจะเจาะรั้วอีกทางหนึ่งเนาะ ออกไปด้านหลัง ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ วันคริสต์มาสเนาะ ได้เงินเขาก็ประกาศนะ ว่าแม่เพียรลืมคิดใส่วันคริสต์มาสเนาะ ได้ 190,000 นะ ลงท้ายด้วย 25 บาทเนาะ แม่เพียรก็ไปเสี่ยงลอตเตอรี่ จะหาซื้อลอตเตอรี่ที่เขามาขายนะ เจ้าเดียว มาเจ้าเดียว ลงท้ายด้วย 25 นะ ไม่มีนะ ก็เลยซื้อเอา 52 เนาะ หนึ่งใบ <laughs> 52 หนึ่งใบมาเนาะ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยจ้ะ บริจาคไปก็ 900 เนาะ บริจาคทานไป 900 แล้วก็ลอตเตอรี่เสี่ยงดวงอีก 100 เป็น 1,000 บาทพอดี <laughs> เพื่อมันโชคมันหมานเด้คุณแหม่มนะ บ่แน่เด้ การทำบุญนำทาน อยู่บ่อยู่ก็มีคนเอาลอตเตอรี่มาขายให้ก็คือได้แต่โฆษกประกาศนะ ลงท้ายด้วย 25 บาทนี่แหละเนาะ แม่เพียรก็เพิ่มไปนะ เพิ่มไป น้องหมอหนุ่มวันนี้นอนร้านนวด เห็นอยู่นะ เห็นอยู่ เห็นสาวแหม่ม <laughs> ตัวอ้วนนะ ผมสั้น เห็นว่า แม่แหม่ม แม่แหม่มพยายามจะคุยกับลูกหนุ่มเนาะ ลูกหมอหนุ่ม <laughs> จะคุยกันรู้เรื่องไหมล่ะเนาะ เขาเคยคุย เขาเคยคลุกคลีอยู่กับ คลุกคลีอยู่กับฝรั่งนะเขาก็คงจะพอคุยได้แหละนะ ปีพ.ศ. 2525 อาจจะโชคดีนาน 2025 นั่นแหละนะ ลองเสี่ยงดวงดู เมื่อเราซื้อ 25 ไม่ได้มันมี 52 ขายให้ก็เลยซื้อนะ อ่ะลองดูนะลองดู มันมีอะไรให้เราก็ซื้ออันนั้นแหละเนาะ ถ้ามันจะดวงดียังไงมันก็ได้ ขอให้แม่เพียรโชคดี <laughs> งวดเมื่อกี้นี่ก็ออกบ้านเลขที่น้องอุ้มเนี่ยนะ งวดก่อนโน้นออก61งวดต่อมาออก21บ้านเลขที่261เนาะ261อยู่ในบ้านเลขที่นั่นแหละนะ วันนี้ก็เลย อย่าว่านะมันจะมาออก25 <laughs> โอ้ยนะ แล้วก็ซื้อ52ก็คงจะต้อง พิจารณาอีกว่าทำไมถึงจะได้25เนาะ2568ปีนี้ ปีหน้านี้โอ้จ้าจ้าเนาะ2568เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ลองทดลองดูเนาะในนี่มันจะถึง มันจะออกวันที่เท่าไหร่ วันที่1หรือวันที่2มกรา คอยดูนะ ลอตเตอรี่ออกวันที่1หรือวันที่2มกราเนาะของไทยนี่ บางปีมันก็เลื่อนไปเป็นวันที่2นะบางปีก็1มกรา68เลยเนาะ จะลองดูเสี่ยงดวงดูนะ ตามที่หมอแหม่มบอกนะ <laughs> หมอแหม่มบอกแล้วหมอหนุ่มไปแล้วนะไปประจำร้านนวดที่ งวดปีหน้า2มกราคมค่ะบุ้ยคือแม่นแท้ว่า <laughs> แสดงว่านี่ ติดตามเนาะสถานการณ์ลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเนาะ ให้เฮงๆปังๆคือกันเด้อผู้อยู่เยอรมันก็ได้ให้โชคให้ลาภ แม่เพียรก็เบิ่งเอ้ยข้าเจ้าเฮ็ดอัน พาน16ชั้นบ่ พานสูงเนาะมาที่โคกหนองนา มาที่ลานปู่ปริจิตรมาบวงสรวงปู่ใส่ปีใหม่ ขอบคุณมากค่ะเนาะพาน16ชั้นเด้ น้องแหม่มเอ้ย16ชั้น มันจะออกวันเด็กหรือวันครูเนาะ แต่ก่อนก็เคยออกนะวันครูวันเด็กนะ16นี่เดือนมกราคมเนี่ย วันครูวันที่16เนาะเคยออกทุกปีนะไม่รู้มันเป็นอะไร แต่61นะมันออกแล้ว <coughs> วันครูส่วนมากจะประมาณวันที่16มกราคมเนาะ อย่านะอย่านะอย่าออกในวันครูแต่มากวันครูก็จะไปออกนั่นแหละเนาะสิ้นมกราเนาะ สิ้นมกราจะไปออกประมาณ1 กุมภาพันธ์ ของทุกปี <laughs> แม่เพียรก็ติดตามข่าวเนาะ หลังจากมาจากทำบุญก็ติดตามข่าวเนาะ มีการจี้ปล้นเนาะ จี้ปล้นเถ้าแก่ไปซื้อยางพารา ไปซื้อยางพาราก้อนถ้วยที่อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยเนาะ จังหวัดเลยนาแห้ว มีคนนะ มีคนไม่ดีเนาะ มาสองคน ชายชุดดำเนาะ อ๋อ 19 16 น้องคิดว่าน้องช่างได้ของขวัญ อ๋อ น้องช่างได้ของขวัญเบอร์ 10 อาจจะเนาะ เป็นได้เพิ่นนี่ เฮ็ดหยังแล้วมักเป็นอันโชคเป็นลาภโลดเด้ ขนาดไปวัดอันบ้านเดื่อบอก 63 ก็ยังออกนะ ก็ยังออก มีเลข 63 อันนี้ได้ 19 19 เลข 9 กับเลข 6 มันเลขเดียวกันเนาะ 19 16 เป็นเลขเดียวกัน ยังไงก็เย็บๆ เนาะ เย็บๆ ไปทางอัน <laughs> มุดใต้โต๊ะบ้างเนาะ <laughs> อยู่บนโต๊ะมันก็ไม่ค่อยนั่นเนาะ มุดใต้โต๊ะ ก็ฉกชิงนะ จี้ได้เงินไป 1.7 ล้านบาทเนาะ เถ้าแก่ผู้หญิงนะ แกก็สู้นะ แกก็ดึงกระชากกระเป๋าคืน ก็โดนเขาเอาปูนสั้นนะ เอาปูนสั้นตบหัวเนาะ ส่วนปูนยาวนั้นบอกว่ายี่ห้อ M16 เนาะ M16 เอ๊ะ ก็แปลกนะ เดินมา อย่างนอกคือเสียงเพลงเถอะเนาะ เดินมานะ เดินมาจี้นะ เดินมาจี้ เป็นผู้ชายสองคนเนาะ ถ้าสามคน ถ้าสามคนเขาเรียกว่าโจ้น <laughs> สามคนเขาเรียกว่าโจ้น ตอนกลางวันแสกๆ นะ ถ้าสองคนนี่เรียกว่า จี้ชิงทรัพย์เนาะ ยังจับไม่ได้อยู่นะ เหตุเกิดน่าจะได้ประมาณ 6-7 วันแล้วเนาะ 6-7 วันแล้วยังจับไม่ได้ บอกว่าเดินนะ เดินมุ่งหน้าไปทางแม่น้ำเหือง เป็นแม่น้ำกั้นระหว่างประเทศไทยและ สปป.ลาวเนาะ ห่างกันแค่สะพานนะ สะพานไม้กั้นเท่านั้น ถ้าเขาหนีออกไปทางต่างประเทศแล้วก็น่าจะจับไม่ได้ หรือเขาจะตบตาเจ้าหน้าที่นะ อาจจะเป็นคนไทยนี่แหละนะ ทางตำรวจก็น่าจะคิดว่าอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบเนาะ ที่ก่อกรณีจี้นะ ชิงทรัพย์เถ้าแก่สวนยางพารา ต่อไปนี้สวนยางพารานะ คงระมัดระวังนะ การขายการอะไรนะ การขายยางก้นถ้วยหรืออะไรเนาะอาจจะ ขายไว้ก่อนยังไม่จ่ายเงินเนาะขายไว้ก่อนยังไม่จ่ายเงิน เพราะว่าการรวมตัวแล้วก็การเอา เงินก้อนใหญ่มานี้มันยากนะ ฉางข้าวเอ้ยเนาะฉางข้าวเอ้ยนี่ก็น่ากลัว ที่ลานรับซื้อยางพาราอย่างนี้เนี่ยก็น่ากลัวนะทุกวันนี้ คุณประมูลสวัสดีค่ะแม่เพียรสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายจ้า ออกไปทำบุญแล้วบ่ายๆก็มานั่งคุยเพื่อนน้อยนะ มานั่งคุยเพื่อนเมามอยกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ มาคุยกัน เพราะว่ามันก็ต้องมีเรื่องที่เราจะต้อง